สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีไม่แพ้ดาวอื่นๆเลย นั่นก็คือดาวพระเกตุนั่นเองค่ะ ดาวพระเกตุนะคะจะทำการโคจรยกย้ายในช่วงวันที่ 4 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนก็จะกินระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะคะ โคจรมาอยู่ในราศีธนูนะ การโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรกันบ้างเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระเกตุนั้นได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 4 ตุลาคมปี 65 ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 65 ก็เป็นระยะเวลาประมาณเกือบ 2 เดือนเต็มตรงนี้นะคะ ต้องขอบอกอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระเกตุที่มาอยู่ในราศีธนูครั้งนี้ เขาได้ตำแหน่งที่ดีนั่นก็คือได้เป็นมหาอุดนั่นเองค่ะทำความเข้าใจกันก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ ดาวพระเกตุนั้นเป็นดาวที่ไม่มีภพไม่มีเรือนเป็นของตนเองค่ะ ดังนั้นเมื่อดาวพระเกตุโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด เขาจะทำหน้าที่กระตุ้นให้เกิดเรื่องราวที่ภพนั้นเรือนนั้น และที่สำคัญนะคะในช่วงของการโยกย้ายของดาวพระเกตุแบบนี้ สิ่งที่เราพึงกระทำนั่นก็คือการหมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนหรือการขอพรแบบนี้ได้เลยนะคะ ดาวพระเกตุนะคะ ถ้าโคจรไปอยู่ในภพดีเรือนดี และถ้าได้เจอดาวดีเขาจะยิ่งทวีคูณอนันต์ให้กับเจ้าชะตาค่ะ แต่ถ้าดาวพระเกตุนะโคจรไปอยู่ที่ภพร้ายเรือนร้าย หรือโคจรไปเจอดาวร้าย ผลร้ายก็จะกระทบหนักเช่นเดียวกันค่ะ ในจังหวะวันที่ 4 ตุลาไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 65 ดาวพระเกตุได้โคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ปัตตนิหมายถึงคู่ครองคนรักคู่รักหุ้นส่วนคู่ partner หรือหมายถึงคนใกล้ชิดนั่นเองนะคะ และดาวพระเกตุก็เป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่ชื่นชอบความรวดเร็ว ดาวพระเกตุเป็นดาวที่เกิดขึ้นแบบปุบปับทันทีทันใดเป็นดาวอนาคตด้วยได้เช่นเดียวกันค่ะ ในจังหวะนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ยังโสดอยู่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจ ซึ่งอาจจะเป็นคนต่างชาติ และคนที่คุณเจอนั้นอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างดี เป็นคนดีนะคะเป็นคนมีบุญต้องบอกแบบนี้เลยนะ เพราะดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนปัตตนิแล้ว เจอคู่ก็เจอคู่ที่มีบุญมีกุศลมีวาสนา เจอชาวต่างชาติ เจอชาวต่างภาษา หรือคนละศาสนาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือคนที่อยู่ทางไกลคนละจังหวัดคนละบ้านเกิดเลยเป็นแบบนี้ และการเจอของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นอาจจะเป็นการเจอแบบปุบปับ เจอคู่เจอคนที่ชอบโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้ไปทำบุญร่วมกัน มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกัน ไปได้ของมงคล หรือว่าเดินทางไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเดินทางไปทำบุญ หรือมีเกณฑ์การสวดมนต์ร่วมกัน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการหาฤกษ์ในการแต่งงานในการวางแผน มันก็เกี่ยวเช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่มีคู่ ถ้าเราจะมองในด้านการงานกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนค่อนข้างเนื้อหอมค่ะ มีคนอยากร่วมงานกับคุณค่ะ คุณมีเสน่ห์ในด้านการงานอย่างมาก ดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนปัตตนิซึ่งเป็นเรือนของหุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner ดาวพระเกตุจะกระตุ้น ให้คุณได้คู่ที่ดี ใครทำงานเป็นทีม ใครทำงานเป็นกลุ่มต้องฟังคนที่อยู่ในทีมนะคะใครมีคู่มีคนรักพยายามฟังความคิดเห็นของคู่รักคนรักของคุณ ช่วงนี้คู่หรือ partner หรือลูกค้าของคุณ เขาจะมีไอเดียดีคือเขาจะเป็นใหญ่ เขาจะมีความเป็นผู้นำดาวพระเกตุไปกระตุ้นที่เรือนปัตตนิแบบนี้กระตุ้นให้คู่ของคุณมีอิทธิพลมากขึ้นนะไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาบังคับขู่เข็นอะไรคุณนะ แต่ว่าการตัดสินใจของคู่จะแม่นยำมากกว่า เพราะฉะนั้นเราอาศัยคู่ในช่วงนี้จะรอดจะดีกว่านั่นเอง การที่ดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนปัตตานีนั่นหมายความว่าหุ้นส่วนเด่นนะคะให้ฟังหุ้นส่วนนะคะเป็นช่วงจังหวะที่เพื่อนร่วมงานจะมีความเก่งกาจมีความสามารถ เพื่อนร่วมทีมมีผลงานที่โดดเด่นเราต้องไปเกาะกลุ่มเขานะแต่ไม่ได้หมายความว่าไปดึงไปยืมจมูกคนอื่นหายใจนะ เพียงแต่ว่าเราต้องพยายามหาจังหวะนะคะในการที่จะสร้างผลงานให้กับตัวเองด้วย แล้วในทีมของเรามีคนแข็งแกร่งอยู่ เราพึ่งพาเขาได้ อารมณ์เป็นประมาณแบบนี้นะคะ ดาวพระเกตุที่โคจรมาอยู่ในราศีธนูครั้งนี้มาอยู่ในเรือนปัตตนิครั้งนี้ ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยก็ได้โคจรทับจุดเกิดทับลัคนาราศีมิถุนพอดิบพอดี ดาวพระอังคารเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะรถยนต์ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอาวุธ และเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความใจร้อน อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระเกตุนั้นเป็นดาวที่ชอบความเร็วไม่ได้ชอบความเชื่องช้า พอเล็งกันกับดาวพระอังคารที่เป็นดาวของการเคลื่อนไหว ดาวของยวดยานพาหนะ ต้องระมัดระวังการขับรถขับราหน่อย สำหรับชาวมิถุนในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะขับรถเร็ว มีเกณฑ์ที่จะขับรถใจร้อน ข่าวช่วงนี้เยอะมากนะ ใครขับรถปาดหน้ากันก็มีอุบัติเหตุ มีการยิงกัน มีการคอมเมนต์หน้ากันต่างๆ นานา ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางทุกรูปแบบค่ะ และไม่พอเท่านั้นถ้าเกิดใครไม่ค่อยได้เดินทาง หรือว่าไม่ได้เป็นคนขับรถเอง รถที่คุณมี หรือรถของคนในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์พัง อาจจะมีเกณฑ์ชำรุด ต้องซ่อมแซม ต้องเสียเงินไปกับรถหรือยวดยานพาหนะได้เช่นเดียวกันนะ ก็พยายามดูแลให้ดีและวางแผนการเงินด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ